สวัสดีครับโต้ง
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามา
วันนี้เรามาฝังเจ้าดำครับ เจ้าดำ เป็น เป็น หมาที่ แสนรู้เป็นหมาที่ รู้จักความ ถ้าใครอยู่ในทุ่งนานี้เขาจะไม่เห่า แต่ถ้าเห็นคนแปลกหน้าเขาจะเห่า เจ้าดำเนี่ย ธรรมดาอยู่บ้านของหน่อยครับ
ครับ
หน่อยแลนด์มาร์ค หน่อยแลนด์มาร์ค ไปได้มาจากพี่ลิน
อืม
ปกติแล้วเป็นหมาของพี่ลินพี่ลิน
พี่ลิน
ครับ
เมียเสียปุ๊
แต่ ครับ
ครับ
พี่ลินเอาให้หน่อยไปเลี้ยง
ครับ
แล้ววันหนึ่ง เขาเดินเข้ามาในทุ่งนาเราผมก็เอาข้าวให้เขากิน
โต้งเลี้ยงไว้
ครับเอาข้าวให้เขากินแล้วเขา เขารักผมทีนี้เขา
ตามตลอด
ตามตลอดพี่ ตรงก็เลี้ยงข้าวทำข้าวเย็นข้าวเช้าให้เขากินทุกวัน ตรงไปไหนนี่
วิ่งตาม
วิ่งตามตลอดเลย
ตอนที่โดนรถชนก็ตามโต้งใช่ไหม
บทใช่ครับ ตรงไล่เขาแล้วแต่เขาไม่ยอมไป
รักเหมือนน้องชายไหม
รักเหมือนน้องชายครับ
เสียใจไหมครับ
เสียใจพี่
ตอนนี้เราจะมาทำพิธี ให้เราจะมาฝัง
ครับ
ให้โต้งเป็นคนฝังน้องชายเนาะ
ครับ
ส่งเสียน้องชายครั้งสุดท้าย
ครับผม
ทีมงานพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไป
ไป
ตามไปครับ
ไปเกิดเป็นมนุษย์ว่าซั่น
ถ้าถ้าดำจะมาเกิดใหม่ให้เกิดมาเป็น มนุษย์ได้ไหม
ได้ครับพี่
มาเป็น
อืม
คนรู้จักกับโต้งเนาะ
ครับ
ครับ หลุมครับ นี่แหละครับ ผมจะไม่ ไม่ค่อยอยากถ่ายให้โดน
รับตาติบุละ
เพราะมันอาจจะ
รับตาลูก
ติดเซ็นเซอร์ครับถ้ามันถ่ายโดน อ่ะ
สวัสดีครับ
หมีปลากอยลูกมือ
ครับผม
ทีมฝังใช่ไหมครับ ครับหมีอื่นก็ช่วยโต้งดูแล
ครับ
ในตามคลิปพี่เจ้านี่เนาะ
ครับผม
ช่วยดูแลมันเต็มที่เนาะ
ครับ
โต้งมีพืชเราก็ช่วยเยียวยา
ครับ
ช่วย
เพราะว่า
โรงพยาบาลมันเต็มที่เนาะ
ครับ
อาหารมันหลายเนาะอยู่นี่เนาะครับมันก็ได้กินได้อุดมสมบูรณ์นะครับ
อ่าครับ เออ
อาหารที่
แต่ว่าเสียดายต้อง
กับข้าวที่กินเหลือก็คือว่าเพิ่นได้กินตลอด
มันก็ จากไปอย่างสงบเนาะเพราะว่า
ครับ
มันโดนชนแรงครับแรงก็
หนักเติบครับ
หนักเติบเนาะ
ครับ กระเด็นไปเลยครับกระเด็นไปไกลอยู่
ทีแรก ที
ตอนแรกมันก็ร้องนะพอมาเจอโต้งก็ไม่ร้องเลยใช่ไหมโต้ง
ครับ
ใช่
ไปเจอมันมันนอนอยู่โดนชนเสร็จแล้ว
พอ ทีแรกดิ้นพี่โดนรถชนดิ้นแบบทุรนทุราย
อืม
แต่พอเห็นหน้าโต้งเขา เขานิ่งครับเขาไม่ดิ้น
อืม
โต้งเข้าไปจับเขาเขาก็ คล้ายๆกับดีใจ
อืม อ่ะโอเคครับได้เวลาส่งแล้ว
ครับผมอ่ะ อ่ะบักลาเอ้ย
ปะ
เออ
ไปบักลา
อืม เอาคือว่า
เอาคืนก่อนน้องกัน
อืม
เกิดเป็นมนุษย์เด้อมึงดำเอ้ย
อ๋อ
กูก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่ละ
อืม
เอาพริกมาตะกี้นะ ขามันลง ใช่ล่ะคือบทถือ เออนี่
เอาขาลงไปดุมเนี่ย เหยียบลงไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลงมาถึง
ไม่อยากให้ถ่ายติดโดนครับเพราะว่ากลัวจะติดเหลือง มันเกี่ยวกับ
เอา บัดนี้
ทารุณสัตว์แต่ว่าเรามา
เดี๋ยวด้วย
ช่วย
ก็เฮ็ดได้เต็มที่แล้วครับ ครับ
หาดุนสัตว์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่จักสิช่วยจังไดล่ะ
ไปเอาไป ไอ้กินท่าน้ำซาบะน้อง
เห็นอย่างนี้โต้งเป็นคนรักสัตว์นะครับ รักหมารักอะไร เลี้ยงดูแลครับ
เอาตังค์ให้มันไปซื้อกิน
ดูแล
ไปนะมึงไปซื้อกินนะดำนะ โต้งเอาตังค์ให้แล้ว
ก็เวียนแต่โดนน่ะล่ะวะ มื้อนั้นคือกันเนาะ โง่ใส่ ใครรู้โง่ใส่บ่
มอไซค์บ่สนบ่
ส่วนติล่ะโง่ใส่ส่งโตได้ เกือบโง่ใส่นะ
มอไซค์อัน บิ๊กไบค์บ่ฮึ
บ่โง่ใส่ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
มอไซค์ บ่ มันคือเก่งเหรอวะ
มันเอาขาลงที่ละบาดประคองรถบาดนี่
บ่
เราขุดลึกเลยครับ
นี่เดี๋ยวเอากล้วยใส่ก่อน
แสดงว่าเขาบ่ได้ส้นกลางโตเนาะ
เดี๋ยวปลูกแล้วครับ
ปลูกต้นกล้วยด้วย
กล้วยอย่าฝ่าเอาลง
ทำไมครับ
อย่าฝ่าเอาลงกล้วย
ผมเลยแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ทำไมปลูกต้นกล้วยด้วย
เฮ็ดให้ดู ครับเดี๋ยว
อยากปลูกต้นกล้วยด้วยนะครับ มองตาม
โอ้ยเอา
เอาต้นกล้วยใส่สินั้นจังบ่มีแนวมาขวดนะ
อืม
อ๋อจะได้ไม่มีอะไรมาขุดเนาะ ปลูกต้นกล้วยได้
มันเป็นบ่มา
ครับ
งามขนาดแล้วต้นกล้วยต้นเนาะ
ต้นกล้วยก็งามดีนะครับ ปุ๋ยเนาะ
<laughs> ใช่พี่
จะได้ปุ๋ย สวยงามครับ
พูดให้มันขึ้นนุ่นๆนะครับ
อุ้ยยังนี่
เวลาอันฝนตกมันสิยุบลง
เปื้อนนะบันนี่
ค่อยสิแน่น
ไม่อย่าให้น้ำขังเนาะให้นูนๆหน่อย
แม่นครับ
น้ำขังมันก็จะ
เอาสิยุบลงเองมัน
เดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับ
ครับ
เป็นปุ๋ยตามวัฏจักร
ทำหน้าที่
เมื่อวานตอนโดนชนนี่ ตอนโดนชนเสร็จ โต้งรู้สึกจะ
ตายแล้วถูกเขาไปฉีกเขา
เสียใจมากครับ เสียใจมากเลยครับเมื่อวานนี้
อันนี้นั่นเนี่ย
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้างโต้ง
ชุดนั้นเอาไว้ซะ ใบนั้นเอา
ตอนมันโดนชนมันไปเจอมัน
ครับ
รู้สึกเป็นไง
คล้ายๆกับ หัวใจนี่เหมือน โดน ค้อนพี่ มันใจหายครับ
ใจหายไหมเนาะ
ความคิดโต้งโต้งคิดว่าเขาจะรอดนะครับ
เพราะตอนแรกยังไม่เป็นไรมันมัน
ใช่
มันอย่างนี้แหละมันช้ำเนื้อมันยังไม่ไม่ไม่เจ็บมาก
เพราะตอนแรกเขาจะลุก
จะลุกจะลุกใช่ไหม
เขาลุกได้ครึ่งตัวพี่ลุกได้แค่ขาหน้าแต่ขาหลังเขา
จะล้ม
ขาหลังเขา
ลุกไม่ได้
เขาพิการนะมน
ครับขาหลัง
ใช่หมาตัวนี้มันมัน
ขาหลังเขาเขาพิการอยู่แล้ว
มันขาข้างหลังมัน
เขาพิการอยู่แล้วครับ
มันเขข้างแล้วด้วย
หมาสามขามันแล้วเนาะ
ขา หลังขาหนึ่งเขาเดินไม่ได้ครับ
เวลาต้อง ไปเอาเจ้านำโชค กลับบ้านเนี่ยเข้าคอกเนี่ย เขาจะช่วย
ช่วยไล่ด้วยป่ะ
ช่วยไล่ด้วยช่วยหยอกนำโชคด้วย
เสร็จแล้วครับเราเนี่ยพิธี
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
หมีก็เป็นไงครับ
ครับผม
เมื่อวานนี้ก็ช่วยเต็มที่เลยเนาะ
ครับช่วยเต็มที่ครับ
เป็นไงหมีก็มาเจอหมาดำไอ้ไอ้ดำนี่ก็หลายวันแล้วเนาะเป็นไงครับ
ครับรายวันครับ มันก็ มันเป็นหมาที่ไม่กัดคนครับ
ไม่กัดคนมันก็ช่วยเห่าเนาะช่วยเห่าคน
ครับ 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 มันก็ส่งเสียงบอกครับ
เห่าของใคร ใครมา
อ่า
มาสตูดิโอแปลกหน้า
ครับ ครับ
อืม
มันก็น่าสงสารอยู่ครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ก็จะทำยังไงเนาะผมก็ช่วยเหมือนกันแต่เต็มที่แล้วเมื่อวานเนี้ย
โอเค
ครับ
ใช่ในคลิปพี่จอนนี่ก็ช่วยกรอก
ครับ
ช่วยยาให้ให้ยามันกินเพื่อทุเลาลง
ใช่ครับ ครับ
อืม โอเคครับคลิปนี้ยังไงเรา
ครับ
โต้งทิ้งท้ายนะครับ
ครับผม
ทิ้งท้ายหน่อย
นี่แหละครับมันคือ มันคือการจากลา การพลัดพราก ของที่ท่านรักได้โปรดดูแลเขาให้ดี
ครับ
อย่าให้ต้องพลัดพรากอย่าต้องให้ จากกัน
ครับ
ผม ขอฝากถึง เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ เรามีในครอบครอง เราอาจจะมองเห็นคุณค่าของเขาแค่นิดเดียว แต่พอ ตอนที่เขาจากเราไปเนี่ย เราจะมอง ว่า สิ่งที่เราเสียไปนี้ยิ่งใหญ่
โอ้แจ่มครับ โอเคครับ โอเคคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ มีแต่ความสมหวัง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ